ครับ สวัสดีครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้รายการธรรมะธรรมชาติช่วงธรรมชาตินะครับ ก็ นำบรรยากาศตอนเช้าครับ ตอนนี้ก็จะประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับ ที่เมืองไทยก็น่าจะประมาณหกโมงเย็นเนาะ บรรยากาศวันนี้หนาวเย็นมากครับ ก็ประมาณ หก องศาเซลเซียสนะครับ สี่สิบห้า องศาฟาเรนไฮต์ครับ ตอนนี้ ทะเลครับ ทะเลปั่นป่วนมากเลยครับ ลมแรงก็ คงจะทำให้ระบบเสียงไม่ดีเท่าไหร่เนาะ ดูครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่วันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งวันครับ มีฝนตกครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็ บรรยากาศหนาวเหน็บครับ <laughs> วันนี้ก็นำบรรยากาศทะเลมาฝากครับ เป็นทะเลที่มีลมมีคลื่นปั่นป่วนนะครับ ก็ถ้าเทียบกับคนก็ เป็นคนที่กำลังว้าวุ่นนะครับ ราคะโทสะโมหะ น่าจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ ทำไงล่ะครับ เราก็ต้องหาที่พึ่งใช่ไหมครับ ถ้าในขณะที่เราล่องเรือในทะเล ทะเลชีวิตของเราที่มันวุ่นวาย เราต้องทำยังไงครับ เราต้องทำใจเราครับ ทำใจให้เราสงบ การทำให้ใจสงบก็จิตสงบหาที่อยู่ให้จิตครับ จิตก็จะไม่ฟุ้งซ่าน จิตก็จะมีที่อยู่ครับ แต่ถ้าเราปล่อยจิตไปตามธรรมชาตินะครับ เราไม่สามารถควบคุมจิตได้ เราไม่มีทางออก มันก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนเรา ต้องทำร้ายตัวเอง ต้องหาทางออกที่มันผิดๆอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราก็ต้อง เราก็ต้องศึกษาก่อนครับ ศึกษาพระธรรมสั่งสอนของพระเจ้า ทำยังไงถึงจะไม่ให้จิตใจกิเลสของเราว้าวุ่นปั่นป่วนนะครับ พอเราศึกษาเราฟังครับ เราฟัง เรา ฟังจนเข้าใจครับ ฟังครั้งที่หนึ่งไม่เข้าใจ ครั้งที่สองไม่เข้าใจ ต้องฟังจนเข้าใจแล้วมามาปฏิบัตินะครับ เราก็จะอยู่ในท่ามกลาง มรสุมชีวิต มรสุมของลมฟ้าอากาศ เรือของเราที่แล่นอยู่ในมหาสมุทรที่ไปเจอกับ ลมฟ้าฝน มรสุมของชีวิต เราก็จะสามารถควบคุมมันไปได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เพราะว่าอุปสรรคมากมายนะครับ เราเราก็ต้องเข้มแข็ง ทำยังไงให้จิตใจเข้มแข็งนะครับ ก็ต้อง ฝึกบ่อยๆนะครับ เจริญสติปัฏฐานบ่อยๆ นำจิตอยู่ในกายให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะให้มีอำนาจนะครับ ในการควบคุมจิต นะครับ วันนี้รายการธรรมะธรรมชาตินำธรรม นำธรรมชาติมาฝากครับ แต่ว่า เนื้อหาก็หมายถึงว่า บรรยากาศมันมันพาไปสู่กับธรรมะนะครับ ครับ เช้านี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ